เป็นวัยทองร้อนๆหนาวๆปวดหัวแสดงว่าไฟในตัวพี่เยอะนะคะ คนเป็นวัยทองเนี่ยจะร้อนวูบวาบตามตัว พอไฟเยอะแล้วปุ๊บแล้วมีอาการปวดหัวคือไอร้อนมันตีขึ้นบนหัวค่ะ มันจะเสียดตามหัวตามเส้นเลือด เส้นเลือดมันจะพองไฟมันก็จะขึ้นนะคะ ปวดเนื้อปวดตัวไปหมด ถ้าถามว่าทำยังไงดีนะคะ เอาง่ายๆ แก้ธาตุไฟก่อนนะคะ แก้ธาตุไฟคือแก้ความร้อนในตัวพี่ก่อน พี่ห้ามกินของที่มันเผ็ดร้อนนะคะ ที่เพิ่มอุณหภูมิร่างกายอ่ะพูดง่ายๆ พี่ลดการทานพริกก่อนอ่าส้มตำต้มยำที่เผ็ดเผ็ดร้อนๆ อะไรหวานๆก็ตามค่ะ มันจะทำให้ตัวร้อน พี่สังเกตง่ายๆ พี่ไปกินทุเรียน กล้วยหอมอย่างเงี้ยค่ะ มันหวานนะนะคะ น้ำผึ้งอย่างเงี้ยค่ะ มันหวาน พอหวานเข้าไปปุ๊บ พี่ลองกินทุเรียนเยอะๆ สักกิโลหนึ่งอ่ะ พี่รู้สึกร้อนไหม อาหารอะไรก็ตามที่มีแป้งเยอะน้ำตาลพี่ต้องลดเพื่อให้ลดความร้อนในตัว พอลดความร้อนในตัวแล้วปุ๊บเนี่ยพี่ต้องใส่ยาเย็นเข้าไปนะคะ ใส่ยาเย็นปรับธาตุให้ตัวพี่เย็น พี่ไปหาใบย่านางมา ย่านางใบเตย ล้างให้สะอาดนะคะ เอามาปั่นแล้วคั้น เอาแช่ไว้ในตู้เย็น ตักทีละสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเอาผสมน้ำเปล่าประมาณแก้วเนี่ย กินวันละหนึ่งแก้ว กินตอนกลางวันค่ะ เจ็ดถึงสิบสี่ วันลองดูว่ามันเย็นไหม นวดเดือนหนึ่งสักสองครั้งนะคะ สองอาทิตย์ครั้งก็ได้เพื่อให้มันคลายเส้น คนที่มีปัญหาร่างกายก็คือการการเดินของเส้นเลือดไปเลี้ยงปลายประสาทไม่ได้นะคะ อย่างคนเจ็บหัวบ่อยๆ เป็นไมเกรนบ่อยๆ เป็นความดันบ่อยๆ คือเส้นมันเส้นเลือดมันถูกตีบอยู่หรือถูกหนีบอยู่นะคะ อาจจะเลือดไปส่งไปปลายประสาทไม่ได้ อาจจะติดที่คอ คอยืดเอ็นยืดที่คอ ก็ต้องไปคลาย ใช้วิธีการนวดเพื่อคลายให้เส้นมันฟูนะคะ เลือดลมสูบฉีดภายในร่างกายขึ้นไปเลี้ยงสมองได้ อาการปวดหัวพี่ก็จะหาย